พี่น้องบ่แม่นหมู่น้อยๆเด้อพี่น้องนี่เสียแต่เพิ่นบาน พูนทั้งยายเกดย่างขึ้นไปแห้งคักว่าซั่น พูน พูนแม่นเบิดพี่น้องพูน ดอกเพลอเพเล่อู้เห็ดปวกดอกใหญ่แห้ง ถ้าเป็นจูมนี่ปู้เนาะ ทั้งพูนแห้งคักบ่ยายเกด เอามางัดพี่ก่อน อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้ก็มาพ้อคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์ที่11พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568เนาะจ้า
อ่ะแรกๆเช้านี้พากันเว้ากันไว้ว่าสิขึ้นเขาเด้อพี่น้องเพราะว่าเห็นเขาเจ้าได้บนเขาเนาะ
แม่น
แต่ว่า เนื่องจากขุดมันเพิ่มเมื่อยแห้งพี่น้องเมื่อวานนี่ก็เลยพากันตื่นสาย ก็เลยมาลงรอเบิ่งตาม รอลำห้วยตามป่าย่างเนาะ
แม่นจ้า
ก็สิเบิ่งตามไม้เฮ็ดเผิงเขาใหญ่ละพี่น้องถ้าบ่ได้บ่มานจังไดก็คอยเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆอ่ะ FC พี่น้องก็มาลุ้นนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ว่าสิไปได้อยู่ไม้ใดมานอยู่ไม้ใดเนาะ
แม่นจ้า
ไปร่วมเดินทางนำกันพี่น้องเช้านี้
ไปจ้า
ไม้แรกพากันเข้ามาตอนนี้ก็เป็นไม้เฮ็ดเผิงเขาใหญ่เนาะ
แม่นจ้าพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
มาบ่ผิดหวังตัวละพี่น้อง
สองดอกจ้า
สองดอกเพอเวอร์เลยเบิ่งแน่พี่น้อง เฮ็ดจัมโบ้เฮ็ดยักษ์พี่น้องคักแห้งพูนดอกแรกแหกหมานเป็นเฮ็ดผึ่งปลาย่างหรือว่าผึ่งเขาใหญ่พี่น้อง
เขาใหญ่
พูนป้าดสวยแห้ง
อุ้ย
แกงหวานหอมเด้อพี่น้องนี่
แกงใส่ยานางข้าวเบื่อเนาะแซ่บแซ่บจ้า
อ่ะพูนอีกดอกหนึ่งพี่น้องดอกนั้นแห้งคักแห้ง
สองดอกแกงได้หมอหน่อย
เบิ่งแน่พี่น้องดอกนี้ก็ได้ อ๋อเส้นทางการเดินทางเสาร์นี่แรกๆก็ว่าสิขึ้นเขาพุ่นล่ะพี่น้อง
ตื่นสาย
ขุดมันเพิ่มเมื่อยหลายเมื่อวานนี่ก็เลยพากันตื่นสาย
ปุ้ยพ่อใหญ่
แกงได้อยู่
แกงได้อยู่จ้า
พอตื่นสายแล้วกะเบิ่งระยะทางการสิเดินทางขึ้นเขานี่คือสิสายแห้งก็เลยบ่ไปเนาะ
จ้า
อะอยู่ป่าล่างนี่ล่ะพี่น้องคันเพิ่นสิหมานจังได๋กะหมานคือเก่าล่ะ ยังไรใจเกตบัดนี้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาพี่ข่อยพ้อของแปลกมื้อนี้
อันหยังของแปลกเนาะบัดนี้
เฮ็ดแปลกป่ะ
อ่ะเปลี่ยนจากป่าย่างหน้าพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งเฮ็ดเผิงเขาใหญ่กับมันไปสองดอก กับเปลี่ยนขึ้นป่ากอธรรมดาล่ะพี่น้องบัดนี้ ตามหาเห็ดกอ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ของเห็ดแปลกบ่
ยายเกดเจอเห็ดนาแลพี่น้องซ้ำพ่อเพิ่นว่าแปลกเบิ่งแน่บ่แม่นเห็ดนาแลสิเกิดบ่บัดนี้
นั่นติล่ะ
เอาพี่น้องมีแต่ดอกงามๆแม่พุ่นน้องสภาพอากาศเดือนพฤศจิกาเป็นจังซี่ก็มีสิทธิ์เกิดทุกเห็ดเด้อพี่น้องนี่ เห็ดนาแลเกิดเสยบัดนี้
นี่จ้าพี่อีกโอ้ยยังงามแถวนี้
ดอกงามๆเลย
คันรุ่นนี้เนาะพ่อใหญ่นี่รุ่นนี้ยังสวยแห้งจ้า แหล่ก็แหล่สวยเด้อจ้า
มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นแต่ว่าตอนนี้พอยอมเดียว เข้าป่าหาอยู่หากินปลายฤดูกาลปีนี้เดายากเด้อพี่น้อง บางเทื่อความใดความหมานก็แล้วแต่สิไปฟุกไปตำไปหมานเอาพี่น้อง ไปเห็นเพิ่นหลอดอุ้มใหม่สีแดงๆแม่นบ่นั่นเด้ นั่นอู้ยางงามได้ยายเกด พูนยางสวยเลยเฮ็ดกอพี่น้องตัวนี้เดือนพฤศจิกามันคือโพดแท้
คักบ่
งามแฮง11 พฤศจิกายน
หาหมองตีบ่ได้เลยเด้อจ้ะ
บ่มีรอยแทะเลยพูน เดายากอีหลีพี่น้องสภาพอากาศปีนี้ ฝนกระตกเมื่อวานนี่อยู่ป่ายางหนักเจออีกแล้วบ่ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจอดอกหนึงบ่
เจอดอกหนึงหางแข้งแล้วยัง
พี่มาเอาพี่ก่อน คันว่าแข้งมาเอางามๆนี่ก่อนนี่
อุ้ย
นี่สวยๆอยู่นี่นี่จูมงามๆเลยพี่น้อง เฮ็ดหยังก็สิเกิดขึ้นได้เบิดละพี่น้อง
แม่น
อุณหภูมิตอนนี้คือหัวเดือน6แต่ว่าผมสิบ่ขาดเดาพี่น้องรอบนี้เดาบ่ถูก
แต่ว่าเทิงผู้เพิ่นก็เก็บเห็ดเผิ่งเขาดงอยู่เนาะ
แม่น ปลาล่างก็มีสิทธิ์คือกันล่ะถ้าอุณหภูมิเพิ่นใดพูดพี่น้องอีกดอกนึงมีให้เกิดก็บ่เกิดเนาะ
ค่อยมาเกิด
มาเบียดเกิดอยู่พออีกบ่
จุ่มหนึงจ้า
จุ่มจีเพิ่น สภาพอากาศปีนี้เฮ็ดหยังก็เกิดพี่น้องบางพื้นที่ตอนนี้เฮ็ดละโงกเขาเกิดเต็มเขาอยู่
คือบ่เกิดทางข่อยแน่
ก็ตัวละ
โอ้
เห็นบ่
ดีแท้
ลีดีแห้งนั่น
ปากกระแนมหาแต่ดอกบานเนาะ
ปลายไม้คุ้มใบนั่นพี่น้องแดง
ออกดีเถอะเด้อกอใหม่หน่อใหม่กอนี่
ๆสวย
สวยคือเพิ่นว่าอยู่จ้ะ
รุ่นน้ำกันเรื่อยๆจนฮอดเบิดฤดูกาลเฮ็ดพุ่นล่ะพี่น้อง
ฮอดปีใหม่พุ่นเนาะ
ถ้าสภาพอากาศฝนตกบ่เซาจังซี่จะกินได้แท้ปาดแหม ขาใหญ่แห้งพี่น้องพูนอยู่สวย
งามบ่
โดนแทะซ้ำบ่ตำนี้เลย
บ่จ้า
ต้นไม้พี่น้องตัวนี้
ต้นไม้ก็ออกเด้อจ้า
ก็สิคือกันกับเผิงนาฮ้อล่ะเนาะ
แม่นจ้า
เฮ็ดหยังที่นี่
เฮ็ดเผิงดำมาเบิ่งแหน่อยู่หม่องเดียวกันทั้งสีบ่คือกัน
เผิงดำเผิงทานเนาะเผิงทานเผิงตับข้วยพี่น้องเบิ่งแน่พูน้
โอ ยขา มึงนี่จ้ะ
ตัวนี้จูมหน่อยเพิ่งก็เลยเป็นสีนี่ พูนอีกจูมบ่
สองจ้ะ
สองบ่ไปพูนอีกบ่ยายเกด
ค่อยเปิดอุ้มบ่
พูนอีกพี่น้องพูนบานเพอเวอร์แต่ว่าแกงได้อยู่ แกงแซ่บเด้อพี่น้องเฮ็ดเผิงดำนี่ทั้งที่เป็นดอกบานก็แซ่บ
แม่น
เอาตัวนี้ก่อนอย่าไปแนมหา แนมหาเลื่อยบ่ได้เก็บเด้นี่
หาเลื่อยแล้วข่อย
แม่พี่น้อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
หยังก็เกิดขึ้นได้สภาพอากาศแนวนี้ ลุ้นนำคนส่องป่าเรื่อยๆ พี่น้อง เฮ็ดอะหยังสิอลังการขึ้นตามมาเนาะ จ้า ถึงว่าบ่อลังการก็สิมีให้เก็บเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าความชื้นในดินเพิ่นมีตลอด ฝนมาซุ่มให้เรื่อยล่ะพี่น้อง ยายเกดมานดีแฮงบัดนี้ พ้ออีกแล้ว เป็นกอเลยว่าซั่น เอ้ย เป็นกออีหลีพี่น้องพุ่น จูมเนาะ อย่างงาม
จะเบิ่งแน่พี่
จูมจีเพิ่นขึ้นใหม่พี่น้องนั่น กำลังเริ่ม เห็นบ่นี่ อ๋อ เดี๋ยวสิซูมกล้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พุ่น เป็นจูมจีขึ้นใหม่เนาะ
จ้า
แสดงว่าสิเกิดเรื่อยๆ บ่ถอย
บ่ถอย บ่ถอยเห็ดนี่ แต่ว่าสิบูมบ่บูมนี่ก็ต้องลุ้น
สิบูมหรือบ่ตัวนี้ต้องลุ้นพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเรื่องเกิดเพิ่นก็สิเกิดไปเรื่อยๆ ล่ะ เจออีก
เจออีก
เจออีกแล้วพี่น้อง
ปันกบห้อย
ปาด จูคูอยู่บาดนี้ จูคูอยู่ปันเห็ดตับเต่าพี่น้อง
ตัวน้อยบ่เอาเด้อ
ตัวน้อยจงไว้ แดงข้ามพี่น้อง ดอกแรกของมื้อ อ๋อ ยังมีจูมอยู่ตัวละ
ดอกหลงเพิ่นเนาะ
ดอกหลงเพิ่น เป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามดอกหลงเพิ่นพี่น้อง เอาตัวหนึ่งเหลือแต่ตอบ่นะ
เหลือแต่ตอ
<laughs> ดอกเขาเจ้าเอาไปกินแหละ หลงจนเขาแทะ
หลงจนผู้อันคนหลงแต่แมงบ่หลง
แมงพัดบ่หลงเนาะ
จ้ะ
แดงข้ามอีกบ่
แดงข้ามอีกจ้า
จักดอก
อยู่นี่สอง อยู่หั้นหนึ่งจ้า
สิได้ตามแดงข้ามดอกหลงเด้อพี่น้องแนวนี้
นี่
ดอกหลงเพิ่น เห็นบ่ อยู่พุ่นสองดอก เขาท่าแล้วพี่น้อง
ท่าแล้วดอกหลง
นั่นดอกสวยๆ พี่น้อง
ตกใจ
กิ้งกือ
แม่น
สรุปสามบ่บัดนี้
สาม
นั่นสิหมานเห็ดแดงข้ามดอกหลงนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้
นี่พ่อใหญ่
ดอกหลงเป็นหยังล่ะพี่น้อง มีแต่งามๆ นั่น มีสิทธิ์เกิดใหม่ได้นี่
แม่น
เดายากยังว่าพี่น้อง
เฮาสิไปขึ้นภูมันเมื่อยหยัง นี่เด้ คันแนวนี้ <laughs> เปลี่ยนใจแล้วเด้อพี่น้อง
เห็นเห็ดเผิ้งแดงข้ามเปลี่ยนใจเซาขึ้นภูแล้วบ่
บ่
นี่ล่ะดอกเต็มที่เพิ่นพี่น้องนี่
งามในบ่ได้อันนี้ลูกอันบานงะ
แดงข้ามอีกบ่ยายเกด แดงข้ามหรือแดงขาเตี้ย
แดงขา โอ้ ขาเตี้ย
แดงขาเตี้ย เบิ่งสีดอกเพิ่นบ่คือกัน มาพี่
นี่หยังวะ
นี่เด้
ไปพ้อเห็ดเผิ้งขาลาย
ทางนั้นเผิ้งขาลาย นี่ก็เผิ้งขาลายนี่ นี่นี่ แต่ว่าสวยนี่
โอ้ย
นั่น ยังแกงได้พี่น้อง
แกงได้อยู่จ้า
บานเต็มทีว่า แต่ว่าบ่ทันได้อันนี้เนาะ
จ้า
นั่น ดอกสวยๆ โอ้ ยายเกดเจอดงเห็ดผึ้งขาลายแล้วพี่น้องบาดนี้
มาเลยพี่
โอ้
พี่
ปีนี้เพิ่นกำลังบูมได้นี่
แม่น
ปกติมาเจอทีละดอกโดนๆเจอดอกหนึ่งเอารอบนี้เขาท่าเลยพี่น้องพุ่นเป็นสายเลยเนาะ
จ้า
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวพ่อใหญ่
อิหยังล่ะ
พุ่นเด้
อิหยัง โอ้ตกใจพ่อขี้เข็บที่สันดอก
โอ้แนมกายอยู่หันก็เลย <laughs> บอกเพิ่นหลบ
เพิ่นเกิดเป็นนานเลยพี่น้องพุ่น ขาลายปลายฤดูกาลนี่ล่ะปกติเผิงขาลายเพิ่นสิเกิดดีปลายฤดู
แม่นนี่จ้ะ
ตามที่คนส่องป่าเว้าตลอดล่ะพี่น้อง
พี่เอาพี่ก่อน
เนาะ
นี่เฮ็ดเด้นี่
เฮ็ดคือกันนี่ดอกนึงนั่นพออีกแล้วพี่น้อง นี่ละตัวเพิ่นสิอลังการเผิงขาลายนี่ล่ะปกติพี่น้องนานี่
แม่นจ้า
เฮ็ดน้ำหมอแกงแสบแกงหวานพูด
ดอกมันบาน
สวย
ดอกมันบานสิปล่อยเป็นเสือเด้อจ้ะ
บานก็มีพี่น้องนั่นต้นปล่อยเป็นเสือดอกนึงบานใส่ได้อยู่ตัวนี้
ได้จ้า
อ่ะ FC พี่น้องกระลุนกับยายเกดกับคนส่องป่าเด้อพี่น้องว่าเฮ็ดปลายฤดูกาลเพิ่นสิไปสิ้นสุดเดือนใดพี่น้องถามพ่นไปฝุ่นไปเจออีกบ่
แม่น
เผิงขาลายบ่
แม่นจ้า
เผิงขาลายเกิดส่งท้ายฤดูกาลพี่น้องมีแต่จุ่มงาม
แม่พูนพี่อีกจ้าสามนั่นนี่พ่อใหญ่
สามเนาะ
แม่น
เบิ่งขาเพิ่นอู้ตาสะอ่อนแนงพูน
โอ้สี่
สี่เนาะ
แม่นจ้า
เป็นกอเลยบาดนี้
นี่จ้า
นี่เงากอเงานี่เบิดปีเพิ่นบ่เกิดได้ปีนี้
โอ้กำลังเห็นเนาะ
กำลังเห็นนี่เพิ่นเกิดเสยพี่น้องมาเกิดถ่ายฤดูกาลมานี่ผึ้งขาลายก็เล่งเห็นแต่บานบอกยายเกดเก็บแล้วก็สิไปเลยว่างั้น
จนได้เอิ้นลบพี่น้อง
จุ่มก็มียายเกดพออีกแล้วพี่น้องอลังการเห็ดผึ้งขาลายเกิดทรงถ่ายอีหลีพี่น้องปูนหลายดอกบ่ยายเกด
อยู่นี่สอง
เห็ดผึ้งขาลายนี่ก็ FC พี่น้องสอบถามมาหลายหลายพี่น้องว่าขมบ่
บ่ขมเด้อ
บ่แม่นเห็ดขมเด้อพี่น้อง FC พี่น้องคนส่องป่าก็บอกทุกคลิปล่ะพี่น้องว่าบ่ขมเป็นเห็ดหวาน
เห็ดหวานจ้า
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่เห็ดผึ้งแดงข้ามดอกหลงเพิ่นมีแต่จุ่มงามๆพุ่นยายเกดมาพี่มาพี่ห้วยเป็นสายเลยพี่ มื้อนั้นได้ดอกหนึงแล้วก็บ่ได้มาพี่น้องพากันหยุดขุดมันเพิ่มแน่พอกลับมามื้อนี้เห็นหลายเด้อพี่น้องพุ่นเป็นสายขึ้นไปพุ่นพุ่นพุ่นเป็นแดงๆเลยมีแต่จุ่มงามๆบานกับบานสวย บานกับบานสวยเด้อพี่น้องพุ่นกำลังแกงแสบแล้วนี่นี่จุ่มกับจุ่มเป็นตาหักบานนี่พุ่นคูรูอยู่
ปาด
เอ้าบ่คิดว่าสิมันเฮ็ดเผิงแดงข้ามเด้อพี่น้องมื้อนี้
แต่หาคือ FC เจ้าแต่พ่อใหญ่
ยายเกดจนส่วนขึ้นเขาเอ้ยบานนี่
แน่ๆๆตัวนี้หางสิบ่ใหญ่ดอก
บ่ใหญ่ดอกเพิ่นฟอ เป็นสายไปพุ่นพี่น้อง
จ้า
เอาตามยายเกดไปพุ่น ไว้บ่มีที่ตีเลยพุ่น
โอ้ย หม่องเขาเก็บหมู่หลายๆ เห็ดก็สิหลายเนี่ย
ไปเบิ่งอีก คิดว่าเพิ่นสิเบิดบ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่นจ้า
เพิ่นลักขึ้นนำก้น
ตัวกีน้อยเฮาบ่เห็นเด้
แม่น หม่องเฮาเก็บหลายๆ คิดว่าต้องมีแล้วเนาะ
นี่ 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 พอเพิ่นหกแค่
ในหันเพิ่นหก
ป๊าด พี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ล่ะ รุ่นแกงแซ่บ
เขาพริกเขาเกลือล่ะนี่
แม่น บานแข็ง
บานแข็ง
พี่อีกจ้า
โอ้ ตัวนี้กำลังบานแย้ม สิได้พากันตามแดงข้ามดอกหลงแล้วพี่น้องบัดนี้ ผึ้งขาลายนำเนาะ
จ้า
ดอก
เห็นดอกหนึ่งจ้ะ
แดงข้ามเนาะ
แม่น เห็นบ่
บ่คิดว่าสิได้เก็บสำหน้าแดงข้ามมื้อนี้
อยู่พุ่นยังจูมคัก
พี่น้องเพิ่นลักเกิดนำก้น จูมหน่อยเพิ่น
เพิ่นยังสิเกิดอีกอยู่เด้เนี่ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นดอกหลง พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแน่ เพิ่นอยู่ในอุ้มตะลกหกบาดนี่ มีแต่เห็ดพี่น้องพุ่น
เพิ่นมาเกิดในอุ้ม
มาเกิดในอุ้ม เกิดหลีในอุ้มตะลกหก ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ
อุ้ย
นี่ บานสวยพี่น้อง บานสวย
นั่น
อ่ะ เอฟซีพี่น้องสอบถามมาว่ารสชาติเป็นแนวใด หวานเด้อพี่น้อง แดงข้ามนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
หวานหอม พี่น้อง เกินคาดแล้วมื้อนี้
โอ้ย มื้อนี้เป็นเสือเด้อ ได้ดอกหนึ่งจ้ะ
เอ้ย มาสาไปเนาะ
มาสา โอ้ย เพิ่นอยู่ในอุ้มเนาะ
เพิ่นหลีในอุ้มตะลกหก
คันจูมก็
จูมบ่ทางนั้น
จูมจ้า
บางทีละพี่น้อง คันจูมเพิ่นงามอีหลีพุ้น ผิดคาดเนาะยายเกดมื้อนี้
ผิดคาด
บ่คิดว่าสิหมานเด้อพี่น้อง
แม่น มาก็สวยจนสิ 8 โมงเนาะ
น่าเห็นบ่
สอง
คูลูคีรีอยู่บัดนี้แต่ละจูมพี่น้องพุ้น ยายเกดเห็นสองบ่
สามนี่
สาม คันสามกับพุ้นสี่พุ้น
ใช่ โอ้
ฟ้ากกใหม่ไปพุ้น
สี่ ห้า หก เจ็ด
เอ้า เป็นฝูงเลยบาดนี้
เจ็ด
แน่นอนแฮงบาดนี้ ฝนตกบ่หยุดก็เกิดบ่หยุดคือกันล่ะ เห็ดก็ได้
แม่น
เห็ดเกิดบ่หยุด คนเก็บก็บ่หยุดเก็บคือกันล่ะพี่น้องพุ้น
บ่เกิดก็เข้าป่าคือเก่าๆ
จูมสวย
ทีแรกว่าสี่ห้าดอกบ่แม่นเนาะ
เอาไปมาหลายเนาะบาดนี้ เฮ้ย พุ้น หลาย มีแต่ดอกงามๆ
10 กว่าจ้ะ
พุ้น จูมขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย
ก็อยู่ดอก บ่เห็นดอกข่อยนี่จังซั่นต้องหาหอยนี่
ไม้นี่ตามอยู่เบิดปีเพิ่นบ่ค่อยเกิดพี่น้อง
เกิดทีละดอก
อย่างมากก็ได้ทีละดอก บัดปลายฤดูเพิ่นคือเกิดดีแท้บัดนี้
คักๆ
จูมเพิ่นเบิ่งแหน่
เห็นบ่เจ้า
หาหม่องตีเบิ่งพี่น้อง
ตีว่าเพิ่นงาม
ผมเห็นอยู่ทางนี้ยายเกดเพิ่นเปิดว่าพ้อทางพุ้นคือกัน
เห็นบ่พุ้น
นั่นดอกบ่งามพี่น้อง
งามจ้ะ
พี่มาเอาพี่บาดนี้สวย
จ้า โอ้ยเนาะ
โอ้ สวยคือกัน สวยแบบแท้
ๆ สวยพญาเหลี่ยม
สวยของแท้บาดนี้
ของแท้เนาะ
นี่
ว่างหันบ่แท้
ว่างั้นเห็นหน้าสวยๆ บัดดึงขึ้นมาขากิ่วเบิดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้สวยแท้เนาะ เจออีกบ่
จ้า โอ้ย บักงาม
ป๊าด จูมแหม
ขาใหญ่ๆ อวบๆ
แนมไปแต่ไกลกะฮู้เลยว่าอวบคักขนาดพี่น้องพู้น จะเป็นคอยสะออนเห็ดปลายฤดูกาลพี่น้อง เบิ่งในดอกเพิ่นแหม
จะเบิ่งเด้อจ้า
พู้น ป๊าด ดอก
หักดังเปาะ
ขาหักดังเปาะเลยเนาะ
แม่น
บ่แม่นอกหักดังเปาะเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ เกิดดีแฮงปลายฤดู แบบสวยอีกบ่
บ่มีหม่องตีแล้วพี่น้อง
แน่นอนเนาะ เห็ดเผิ้งขาลายปลายฤดูกาลนี่ อู้ สุดยอดพี่น้องแต่ละดอก ความสวยยืนหนึ่งเลย
โอ้
เห็ดปลายฤดูปีนี้คักแฮงพี่น้อง
ตัวนั้นเพิ่นเปื่อยจ้ะ
เกือบนี้เนาะ
เกือบนี้เขาว่ามันไม่เอง
ยืนเล็งคักๆ ค่อยฮู้ว่าเป็นเห็ดว่าติ
แม่นจ้ะ
ถือว่าเข้าท่าแฮงพี่น้องมื้อนี้ พู้น ดีแล้วบ่ได้ขึ้นเขาเนาะ
จ้า
ดีแล้วตื่นสาย กอเลยบ่บาดนี้
มาพี่เป็นเงาเลยพี่น้อง
เป็นเงาเป็นกอเลยพี่น้อง เผิ้งขาลายบาดนี้ ป๊าดเบิ่งแน่
อ๋อ
ช่วงเดือน 6 เพิ่นบ่ค่อยเกิดเด้อพี่น้องในนี่
แม่น
พากันตามแล้วตามอีกอยู่
เสือเพิ่นเด้นี่
ทุกไม้ที่เก็บอยู่ตอนนี้แหละเนาะ
จ้า
ช่วงพฤษภาเพิ่นบ่ค่อยเกิด คือยืนจ้องคักแท้
ปักสวยเลยเด้พ่อใหญ่ เฮ็ดขมุมอยู่
โอ้ เกิดดีอีหลีพี่น้อง เผิ้งขาลายบาดนี้โพดแท้ ดอกเห็ดพี่น้อง
ดอกเห็ดเด้อ ดอกเห็ดเด้อ
ป๊าด ดอกเห็ดเผิ้งขาลายปลายฤดูกาล
ปันขาผู้เก็บแต่เนาะ ขาเป็นขาอีกแล้วจ้า
หาที่ตีบ่มีเลยเนาะ
จ้า
อลังการเกินคาดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ พู้นแต่ละดอก พี่น้อง เห็ดปวกหยังล่ะบาดนี้ เห็ดปวกหยังยายเกด
เห็ดปวกเขาใหญ่นี่ละ
ปวกจิก ปวกเขาใหญ่เนาะ
แม่น มันหังดอกขาว
ดอกคือใหญ่ ขาคือยาวแท้ละ เบิ่งแน่ พู้น พู้น โอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่หลายพี่น้องเบิ่งแน่
สามสี่ดอกเนาะ
แต่ว่าให้ตามบ่ตามเด้อพี่น้อง เห็ดปวก
บ่ คันตามก็สิเก็บเอาอยู่
คันพ้อก็สิเก็บเอาอยู่ ให้นำหากันนี่บ่นำ นั่นดอกหนึ่งนั่น
ใส่
ปลายรองเท้านั่น
อยู่ไกลโพดบ่
คันจูมงามเลยนี่
แม่น โอ้โห เอาใส่หมู่พ่อใหญ่
อุ้ย พุ่นยายเกดลงล่างพุ่น แม่นเบิดพุ่น ทางล่างพุ่น พุ่นต่อหน้าไปอีกพุ่น เห็นบ่ เป็นหมู่เลยเด้นั่น ได้แต่งกระต่าใหม่พี่น้องบาดนี้ มาเจอเห็ดปวกบาดนี้ บ่น้อยเด้อพี่น้องนี่ คันสิบ่เอาก็เสียดายเพิ่น
แม่น
บานแกงได้อยู่พี่น้องนี่ เต็มเลยพี่ มีแต่เห็ดปวกบาดนี้ อุ้ย ถ้ามาเมื่อวานจูมงามๆ เนาะ
จ้า
เอ้า นี่ก็บ่ตีดอกพี่น้อง บานสวยอยู่ บานพอได้แกง แกงได้อยู่ พี่น้อง บ่แม่นหมู่น้อยๆ เด้อพี่น้องนี่ เสียแต่เพิ่นบาน พุ่น ทางยายเกดย่างขึ้นไปแฮงคักว่าซั่น พูน พูนแม่นเบิดพี่น้องพูน ดอกเพลอเพเล่อู้เห็ดปวกดอกใหญ่แห้ง ถ้าเป็นจูมนี่ปู้เนาะ ทั้งพูนแห้งคักบ่ยายเกด เอามางัดพี่ก่อน มื้อนี้คิดว่าสิพ้อเห็ดปวกก็เลยเตรียมมีดมาให้ยายเกดโดยเฉพาะพี่น้องมื้อนี้พกมีดมานำบ่ผิดหวังพี่น้องนี่ย่างสวยเลยนี่ ให้ยายเกดงัดคักๆบาดนี้เอ้า พูน งัดยายเกดบาดนี้บาดนี้
มันคือหักไม้หลายแท้
โอ้ย โอ้ยอุ้ยขาพี่น้อง
เอาไปหลายเด้อจ้า
โอ้ย
แต่ว่าทางข่อยนี่โอ้ย
คักคือกันบ่
โอ้ยยังมีแต่ดอกใหญ่
เห็ดปวกดอกใหญ่แห้งยังวะ มันก็เดายากอีหลีพี่น้องเห็ดปวกปีนี้คันสิตั้งต่อตามลางเทื่อก็บ่มี
ก็บ่มีพอดอกเนาะ
ก็มาพ้อกันในยามบานนี่ล่ะเอ้าบานกับพ่อได้แกง
เมื่อวานก็บ่ได้มาคันเมื่อวานมาบ่ได้บานเด้นี่
เมื่อวานติดขุดมันเพิ่มอยู่
โอ้ย
อุ้ยขาเพิ่น
เพิ่นเอาบ่เบิดเด้อพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยปากแห้งเอา
เพื่ออะไร
อุ้ยยายเกดพี่น้องถ้ามาเมื่อวานนี่โอ้ย
ว่านแน่บ่เห็นจ่อย
มันสิไปจุ่มหน่อยๆเนาะ
แม่น
ขาใหญ่แห้งพี่น้องเห็ดปวก
หมอเก็บมื้อนั้นสิออกบ่ฮึ
ปูนบาดมีสิทธิ์ได้เนาะ
แม่น
หมองเคยเก็บ
พี่จ้ะ
ใส่ได้เบิดอันนี้
ได้เบิด
เพิ่นกำลังงะ
ได้อยู่ฝนบ่ตกเนาะ
ถ้าฝนตกเปื่อยเลยเด้นี่
แม่นพี่จ้ะอุ้ยทางข่อยนะดอกใหญ่แห้ง
ดอกใหญ่คักบ่ทั้งนั้นกำลังงะ
งะจ้ะพี่
มื้อสิหมานเนาะ
มื้อสิหมาน ตื่นสวยจังซี่ทุกมื้อ
ขอยอมเดียวหน่อยๆเอาไปมาแมนเบิดพี่น้องพุ่นเอาดอกงามตัวละยายเกดสวยพี่น้องบ่ติบานสวยพุ่น
จ้า
พุ่น
ก็จะได้เก็บเนาะ นี่
สภาพอากาศจังสีมันเว้าบ่ได้ดอกพี่น้องเกิดเบิดทุกเฮ็ดนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นหมู่ใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง
หมู่ใหญ่เพิ่นเอาออกยายเนาะ
เพิ่นออกยายยังเกิดขึ้นไปฮอดปุ่นบ่อ๋อมันคือใหญ่ไปไกลแถบบัดนี้อยู่นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องปุ่นเป็นสายเลยปุ่นอุ้ยคือบ่พอกันตอนจุ่ม
ไผบอกเจ้าบ่มา
สิได้เด้เมื่อวานพี่น้องเอ้ยปุ่นไอ้เกดบ่พูดพร่ำทำเพลงเศร้าแล้วบัดนี้เอาเศร้า
สาวแล้วข่อย นี่
เอ้า เอาไปมาเต็มตาเด้อพี่น้อง
เต็ม
เทิงเห็ดผึ้งเทิงเห็ดปวกมื้อนี้
สุดยอดคือเก่า
ผึ้งแดงข้าม จ้ะ ผึ้งขาลาย เห็ดปวก สภาพอากาศแนวนี้ก็สิได้เก็บกันเรื่อยๆ เนาะ
แม่นจ้า
ส่วนเรื่องความได้ความหมานนั่นต้องลุ้นนำกันมื้อต่อมื้อ คลิปต่อคลิปพี่น้อง
ว่าสิหมานเฮ็ดหยังแน่เนาะ
แม่น เพราะมันเดาบ่ได้
คิดว่าสิไปเก็บเห็ดอันเผิ้งอันเขาดงอยู่ภูได้มื้อนี้
แม่น มื้อนี้ว่าสิขึ้นหลังเขา บังเอิญตื่นสายดีแฮงพี่น้อง ตื่นสายก็เลยบ่ได้ขึ้นเขา ได้อยู่ป่าล้างก็เลยหมาน
หมานเห็ดปวก
มีเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นส่งคลิป เขาเจ้ามาให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ ก็รับปากเพิ่นว่าสิขึ้นเขาเก็บเห็ดให้เบิ่งอยู่ แต่มันไปบ่ได้ครับมื้อนี้ ตื่นสายแฮงพูดเกต เอ้า ป่าล้างกับหมานคือกันล่ะพี่น้องบัดนี้ ดอกบานๆ จังซี่ไผบ่มักคนส่องป่าสิกินเองดอก
แม่น โอ้
ย บานเป็นหยังล่ะ บานสวย
ขาก็
ขายาวๆ บาดนี้ ขาใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้บ่ แกงใส่ปลาดุก สุดยอด ซุปกะแซ่บเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอิ้นลาบเนาะ
แม่นจ้ะ
เอิ้นลาบเอิ้นก้อย
พี่มาเอาพี่ก่อนพ่อใหญ่
นั่น บัดสิหมานพี่น้อง บัดสิหมาน หมานแล้วบาดนี้
นี่จ้ะ
ปลายฤดูกาลเห็ดหยังก็บ่ติ แต่ว่าเห็ดที่ได้เก็บ มีแต่เห็ดงามๆ พี่น้องมื้อนี้
เออ ขา
ตัวนี้ขาว่ามันฟุตหนึ่งพุ้นเนาะ
โอ้ บ่ได้ต้องแนวงัด
ใส่มีดเนาะ
จ้า
ขาเพิ่น
ว่าเป็นยาวแห้งนะ โอ้ย ไปสิ อันนี้ว่าสิพ้อเห็ดปวกนะ นี่
บ่คิดว่าสิพ้อเด้อพี่น้อง โอ้ มึงเนี่ย บ่ได้คิดว่าสิพ้อกันเลยกับเห็ดปวกมื้อนี้
แม่นจ้า
บ่ได้ขึ้นเขาก็คิดว่าสิตามหาเห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดกอไปซั่นล่ะพี่น้อง
โอ้ย
เอ้ย ขา
พี่พ่อใหญ่ พี่พ่อใหญ่
โอ้ย เป็นสายเลย เพอเวอร์เพเวอยู่ โอ้ ดอก สะออนดอกเพิ่นพี่น้อง ปานเห็ดปวกขาวพู้น ยางไปใส่กะตำเห็ดพี่น้อง บาดนี้เบิ่งแน่พู้น
จนได้ใส่ถุงแล้ว
จนได้ใส่ถุงแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ มาตำเอาเห็ดปวกหมู่หนึ่งก็เต็มกะตายายเกด
เต็มตาเนาะ
เห็ดเผิ้งตอนนี้ก็เต็มตา ได้ใส่ถุงถือเอาพี่น้อง พู้น
มีแต่จูม
มีแต่จูม ขัดจูมใส่ถุงเอา ดอกพี่น้อง ดอกหลงเพิ่น พู้น
โอ้ย นอนมาเลย
เพิ่นขึ้นบ่ได้ ค้อนทับเพิ่น
แม่นจ้ะ
พี่น้องดอกหนึ่ง
โอ้ย
ไม้ที่เก็บหลายๆ มื้อนั่นล่ะพี่น้องนี่ นี่ที่ละมองเพิ่นเกิดหลายประจำเพียงแต่ว่าต้นไม้มาหักคุบเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย
ขาตันพร้อม
บานสวยบานสวยโอ้
นี่ลาปีน้ำเต็มอุ่มเลย
ของขาลายพวกนี้พี่น้อง
โอ้
ขาเครือขึ้นบ่ได้ที่นี่เนาะ
แม่นจ้า
ม่วนหางจูมงามแม่งพี่น้องโอ้อีกจุ่มหนึงเนาะ
แม่นจ้า
เพิ่นสิลงได้เก็บหลายมื้ออยู่บ่จักเนาะ
แม่นเพราะว่าดอกน้อยเพิ่นก็มี
ไปอยู่หกหลายได้บานเนาะ
บ้าน
โอ้ยบานงามซ้ำ
บ้านงามอยู่จ้า
บานงามแกงได้อยู่ เอาเลยเพิ่นอยู่หกบ่เห็นเพิ่นตอนจูม
อุ้ย
เขาท่าแห้งพี่น้องว่าสิบ่หมานแดงข้ามเอาไปมาหมานมื้อนี่มันหยังของอุ้ยอุ้ย
เพิ่งขาลายมีแตะจูมเลย
เพิ่งขาลายบ่
แม่น
พี่น้องจูมเพิ่นเพิ่งขาลาย
อุ้ย
โอ้ FC พี่น้องก็พากันงง <laughs> อำเภอบุญทลีคือเก็บเห็ดเดือนพฤศจิกาพุ่นว่า
โอ้ยมันก็เป็น
บางปีเกิดฮอดปีใหม่พุ่นเด้อพี่น้องป่าแถบนี้
พี่จูม
ถ้าดินไอ้ฝนตกดินมีความชื้นนี่เกิดเรื่อยๆแม่นเบิดตัวนั้นนั่นมีแต่เห็ดพี่น้องมานี่
อุ้ยเบิ่งแม่จ้า
ปุ่นจูมตุคูจิคีอยู่แต่ละจูมแต่ละดอกนี่
มีแต่จูมเนาะ
มีแต่จูมเขาเจ้าว่าตื่นเช้าได้เฮ็ดหลายตื่นสายได้เฮ็ดหน่อย แต่ว่ามื้อนี้ตื่นสายจนบ่มีแนวใส่พี่น้องเอ้ยบัดสิหมาน
ตื่นสายเกินค่ะ
สายผัดหมานเกินขาดเนาะ
จ้า
ใจก็ว่าสิพากันขึ้นเขาล่ะพี่น้องมื้อนี้เว้ากันไว้ว่าสิขึ้นเขาเห็นเขาเจ้าได้เฮ็ดเพิงเขาดง แต่ว่าคุดมันเพิ่มเมื่อยแห้งก็เลยตื่นสายหนึ่งเขาแล้ว6 โมงเนาะ
6 โมงกว่า
6 โมงกว่าเดินทางเขาหอดไม้นี่ก็7 โมงกว่าๆแล้วพี่น้องบัดสิหมานเนาะ
ปฏิมานพี่น้องเอ้ยยามมาใส่ก็มีแต่เห็ดในถุงน่ะมีแต่จูม
มีแต่จูมพี่น้องเป็นเห็ดเผึ่งขาลายเพิ่นเกิดทรงท้ายคักแน่อยู่พี่น้องเห็ดเผึ่งขาลาย
ส่วนตานี่สิเห็ดปวก
ส่วนตานั่น
เดียว
ล้วนๆเลยเด้อพี่น้องเป็นเห็ดปวก ตานี่ก็สิเป็นเห็ดเผึ่งแดงข้ามเนาะ
เพิ่งแดงข้ามจากก็เห็ดกอก็เห็ดเผิงขาลายก็บ่หลายดอกเพอเฮาขัดมาใส่ผี
แม่นความใดความหมานสุดยอดอลังการเลยพี่น้องเฮ็ดเกิดทรงไทยฤดูกาลถือว่าคักอยู่เด้อพี่น้อง เป็นปลายฤดูกาลบางปีบางพื้นที่กะบ่มีแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดแต่ว่าป่าแถบบ้านคนสองป่านี่ถ้าความชื้นในดินมีนี่เพิ่นก็สิเกิดเรื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง โดยเฉพาะสภาพอากาศปีนี้เพิ่นสิบ่หนาวพี่น้อง สภาพอากาศตอนนี้ณตอนเว้าอยู่นี่ก็ฮ้อนอบเอาเด้อพี่น้อง
ฮ้อนแห้ง
ฮ้อนอบเอาสุดๆเลยคาดว่าสิมีเฮ็ดใดเฮ็ดหนึ่งล่ะพี่น้องเกิดตามมา
บัดนี้พวกเฮาเลยสิขึ้นผู้คือผู้หนุ่มผู้น้อยเพิ่นบ่ได้เนาะสาวเหลือหน่อยหนุ่มเหลือหน่อยพี่น้องเอ้ยหาอยู่ป่าลางนี่ล่ะ
ฮะปลาลางก็พอได้พอหมานอยู่พี่น้อง ทั้งสิเป็นเห็ดเผิงขาลายเห็ดเผิงแดงข้ามเห็ดกอนี่ก็ถือว่าสอดสุดยอดเห็ดละพี่น้อง
แม่น
หมานอดเห็ดปวกพุ่น เห็ดปวกเนี่ยเป็นเห็ดปวกจิกเขาใหญ่ละพี่น้องเพียงแต่ว่าเพิ่นสมบูรณ์เนาะ
จ้า
ก็สิปันเห็ดปวกขาวยอดได้ยอดหมานบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานเกินคาดเกินคาดคิดอีหลีพี่น้อง คิดว่าสิเอาพอได้แกงก็เอาเพราะว่าตื่นสาย ที่ขึ้นเขาก็คือสิบ่ทันเขาดอกพากันเว้ากันตกลงกันก็หาปลาลาง บัดสุดท้ายหมานเกินคาดบ่คาดคิดเลยล่ะพี่น้อง
นี่นะตัวนี้นะ
เบิ่งแน่ ตัวนี้ก็บ่คิดได้ว่าสิพอเนาะ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อเพิ่น
ว่าพอเอาหมู่เดียวพี่น้องเต็มกระตาเพิ่นเป็นดอกบานแต่ว่าก็บานสวยอยู่พี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ่งแดงข้ามเห็ด ผึ่งขาลายเห็ดกอในถุงก็สิเป็นเห็ดผึ่งขาลายจักหมานบ่หมานจนเหลือกระตาใส่ถุงพี่น้องมื้อนี้
ใครอยู่พ่อใหญ่เขาว่าจะมาตาเดียวได้หมดนี่
<laughs> มาสวยแฮงเนาะ
แม่น
เอาไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องสำหรับเสาร์นี้ ส่วนยอดใดยอดหมานก็ถือว่าอลังการสุดยอดอยู่ความใดความหมานหมานหลากหลายเห็ด จำปวกเห็ดผึ่งเห็ดกอเห็ดปวกละพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ชื่นชอบวิดีโอจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องลุ้นว่าสิไปทางใดมื้ออื่นนี่ ต้องลุ้นนำกันมื้อต่อมื้อคลิปต่อคลิปเด้อพี่น้องความใดความหมานนี่บ่สามารถคาดเดาได้ช่วงนี้ปลายฤดูกาลเพิ่นเป็นสภาพอากาศแปรปรวน เฮ็ดอีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็เจอเฮ็ดนาแลนิดนึงเลยนั่น
ยุ่มหนึ่งจ้ะ
ยุ่มหนึ่ง มันก็เดายากพี่น้องลุ้นนำกันมื้อต่อมื้อคลิปต่อคลิป อ่ะพี่น้อง สำหรับเสาร์วันที่ 11 พฤศจิกาปี 2568 หลังจากเอายอดใดยอดหมานให้พี่น้องรับชมก็แม่นสิพากันเดินทางกลับเด้อพี่น้องบัดนี้ คอยลุ้นนำกันมื้ออื่นเนาะ
แม่นจ้าว่าสิขึ้นเขาหรือว่าอยู่ป่าลางกะจังค่อยลุ้นน้ำก้นสองป่ากับยายเกดจ้า
คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้องแต่สภาพอากาศตอนนี้นี่ เขานี่บ่คิดเลยล่ะพี่น้อง บ่คิดเห็นเลยล่ะ
สภาพข่อยตอนนี้เหือถ่วมแล้ว
อากาศแปลกแห้งพี่น้องปีนี้เดือนพฤศจิกายน อากาศร้อนอบอ้าวเฮ็ดเกิดเสยได้เด้อพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ตกอยู่ป่ายางแห้งเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าอยู่บ้านผมบ่ตกเมื่อวานนี่ อ่ะคอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ